สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็
นี่ครับเพื่อนๆพ่อเพิ่นหดผักโอ้ยเพิ่นปลูกผักได้งามหลายครับเพื่อนๆเบิ่งเอา
เวียนมาหดน้ำผักเร็ว
คุณ เบิ่งพ่อเพิ่นเฮ็ด ปลูกผักงามสุอยางครับเพื่อนๆ โอ้ยผักสลัดนี่
เรากำลัง
กำลังงาม
เอาเข้า
กำลังงามครับ
รดน้ำผักเร็ว พูดฉีดไปคุณลูก
น้องพาวก็ ช่วยรดผักนะครับ
หดไป
คุณตานะครับกองของกวินนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นหน้าที่ของกวินนะครับกับคุณตานะครับ
เอาวินหดบัน วิน
ทำให้ดูหน่อยสิกวินโอเค
ลากไป ลากไป
โอ้คนนี้คล่องเลยครับคนนี้คล่องเลยครับเพราะว่าทำบ่อยครับเพื่อนๆ
พูดลากไปน้ำพูดน้ำแม่เข้าไปนี่ลูก แม่เข้าไปหันแม่เข้าไป
<laughs> ตกหลุมตกหลุม
แม่เข้าไปหัน
โอ้
แม่เข้าไปดึงไป
อันนี้หอมแบงหอมแบง
ดึงไปเลย ดึงไปหดมาพี่
อันนี้น่าจะเป็นผักกาดเขียวด้วยเนาะ
หดมาทางพี่ทางไงบ้าง
ผักกาด สมผักเนี่ย
ผักกาดสมผักครับเพื่อนๆ
เตะไปเตะไปทำไม
อัน
ผักกาดมืด
นี้ผักช
ผักกาดีมืดข้าวอย่าไปมันเปียก
อันนี้ผักสลัดครับ ผักสลัดอันนี้โอ้ย
จะดูกอนั้นกอนี้
เหลือปี
หนักเลย
เบิ่งดูครับเพิ่นปลูกได้งามคักอีหลีครับเบิ่งดูครับเพิ่นปลูกแบบออร์แกนิกนะครับนี่เพิ่นเก็บหนอนยามมื้อคืนเพิ่นเก็บหนอนนะครับนี่
ไปยับไป
ได้นอน
เพิ่นเก็บหนอนยามมื้อคืนนะครับ
ในบ่อนอน
ยามมีหนอนนะครับ โอ้ยครับ
มันจะประคัดป้อนเก็บด้วยนะมัน
งามแห้งครับเพื่อนๆ
ยังไม่ได้พอเก็บเลยนี่
ของพ่อใหญ่ มันยังไม่
เก่าครับเพื่อนๆ ผักงามแห้งอีหลีครับ
แพง
ผักกาดเขียวครับ ผักกาดเขียวนะครับโอ้ยงามแห้ง นะครับอันนี้ก็ เป็นการปลูกแบบออร์แกนิกครับ คุณพ่อได้บอกไว้นะครับว่า ปลูกแบบเก็บหนอนตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็มาติดต่อ ได้เด้อครับเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับมาติดต่อ ขอซื้อผักเพิ่น ไปกินนะครับ เพราะเพิ่นปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีครับ โอ้ย อันนี้ก็กำลัง อันนี้ก็สิแปะได้ หลายมือแล้วครับนี่ เบิ่งพ่อเพิ่นบริหารจัดการฟาร์มนะครับเพื่อนๆ
นานน่ะมันออกแล้วนะมันหมดแล้วนะขั้นหลายชุดแล้ว นี่นานเดียวนะเรื่องนานเดียว ไม่หลายนานอยู่ถ้าพอปี
ไม่ต้องไปพูดทับเบิกดอกอยู่นี่ก็มี
มาจะทายได้อยู่ครับ
โอ้เราหมามานอนเหยียบมันเว้ย
เพิ่นจงไว้นะครับ เพิ่นจงไว้ตะขั้นสมพักนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ นี่ครับ
เหยียบมัน <laughs> เขาก็เหยียบไกลเด้อล่ะ
โอ้ เป็นงามแฮงครับเพื่อนๆ อันนี้คือวิถีชีวิตของคุณพ่อนะครับ
เก็บเอาเด้อ ผักกะแยงครับนั่น
ที่เป็นมีความสุขนะครับ กับการทำเกษตรนะครับ
เปิดอันใดตัวนั้น
แบบพอเพียงนะครับเพื่อนๆ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
มันบ่ถึง สายยางบ่ถึง
ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ จั่งใดก็ขอให้เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปด้วยผักงามๆกับคุณพ่อนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ